เอาละครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสู่ทุกคนนะครับนะมื้อนี้พบกับผมกับช่องNONPOR CHANNEL ครับพี่น้อง เอามื้อนี้มีกุ้งนะครับ กุ้งฝอยนะครับบ่ได้สด บ่ได้ดิ้นบ่ได้เป็นหยังเลยครับซื้อคิงมิ่งเดสมอลเลยเรียบร้อย <laughs> แต่ตัวก็ยังใสๆอยู่นะครับอ่า ใสแน่คุณแน่อ้าวหัวเหลืองๆจังน้อยนึงเอ้ามื้อนี้ก็ก้อยกุ้งครับพี่น้อง มานำกันเลยนะ มับโอ้โห ใส่กำลังดีครับตัวกำลังงามนะ จัดไปนะ ใส่พริกลงไปฟืบ นี่เผ็ดๆจักหน่อย ผงนัว ปลาแดกจักหน่อยครับ เออน้ำปลาน้ำ โอ้โหกินอย่างหอมเลยพี่น้อง อ่ะบักกอกจักหน่อยหน่อยหนึ่งว่าจักหน่อยดอก ฮึ บักนาวบักนาว คันเป็นกุ้งเต้นๆตอนเต้นๆนี่โอ้ยแห้งแซ่บคักเลยพี่น้อง เฮ็ดง่ายปานปอกกล้วยเข้าปากครับก้อยกุ้งเฮ็ดง่ายอีหลี อ่า ข้าวคั่วข้าวคั่ว ฮึ ปานแป้งเอาโลดข้าวคั่วก็ได้ โอ้ <coughs> ตำคอตึกเอาโลดข้าวคั่ว อ่านี่ครับ สะระแหน่ครับหอมรวมนะครับแล้วก็พริกแดงซอย ลงไปเลย อ่ะโอเคเสร็จเรียบร้อยยาวเลยพี่น้องวันนี้ สวะ คือ เอาละครับนี่เสร็จเรียบร้อยนะครับโอ้จัดจานมา สวยงามเติบวาซานนี่ครับต้องกินกับผักแพรวนะครับผักแพรว มาหลายอยู่ครับกับมะระขี้นกนะครับโอ้โหหน่วยแก่ขนาดเลย นะครับก็ได้ครับผักเม็กนะครับเนาะ นี่สะระเน่ครับผักกาดหิน ผักภูข้าวก็มีครับข้าวเหนียวก็พร้อมโอ้ยบัดที่นี่มา สัมผัสลิ้มรสชาติกันเลยนะครับไปพร้อมๆกันครับน้ำลายไหลโอ้โหโอ้สีนัวแห้งเลยเนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ มื้อนี้ เสียงสี่สิบห้าองศานะครับ <laughs> โอ้บักคักเลย มาดอกแรกแหกมัน ผักแพรว หูดเลยครับหูดเลย ซาซาลิ้นกันเลยนี่ครับนี่ คำใหญ่ อืม อืม หอมบักกอก มาเด้อพี่น้องมาเด้อ โอ้อย่างนัวเลย อันใดสดๆเนาะพี่น้องเนาะโอ้ ผู้ใดมาขายให้สิบ่ลืมมาคุณเลยสดๆนี่ อืม มีแต่ต้องไปดักเองนะครับ อ้าว คำใหญ่ๆกันเลย ฮะ มันละเหี่ยว หลอกขายกันเว้ย อืม ติดมือดีเป็นนายเลยมันเนี่ย ไปเฮ็ดแปลงผักมาครับพี่น้อง ถือขี้ดินเรามันโอ้โห ไม่ต้องห่วงเลยกับข้าวเหนียวเนี่ย โอ้โห อืม อืม อ่า โอ้ย สมปีด <laughs> สมแบบบ้านๆนะประกอบกันได้ อรรถรสของมันนี่รสชาติของมันนี่ สมแบบ บ้านเฮาอีหลี มา ผักเม็กและผักกระเดาบุย อืม ผักภูข้าวก็มาเด้อพี่น้องเด้อ มีบ่หลายมื้อนี้ ตะกี้ก็บ่บ่ค่อยถนัดกินนะครับผักภูข้าวมันคาวนะคาวสมซื่อแหละ บางคนก็กินบ่ได้เลย ผมนี่มักอยู่หลังๆมาอืมประโยชน์หลายอย่างมากมายครับ ผักนี่ อืม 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 หนวดมันทัง ตอนนี้ยอดวิวมันก็ยังน้อยอยู่ครับเนาะแต่ละคลิปก็ได้ บ่เป็นหยังดอก ก็ยังดีใจที่เห็นให้พี่น้องได้รับชมกินไปเจ้าของก็ได้กินนำโบ้ย <laughs> แซ่บๆนัวๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม อ่ายินดัง ฮู้ โอ้ยเข้ากันดีปานหยังกับผักแพรว เปียกบักกอก มะกอกนะจ๊ะไม่ใช่มะเงก หนวดกุ้งพันหนวด เสร็จสุสิ่งสุอย่างเลยพี่น้องเอ้ยเสร็จมาดิเสร็จกกเสาพร้อมเลย <laughs> โอ้ อืม โอ้ บ่ไหวบ่ไหว มาละเหี่ยว <laughs> สุกกับบ่สุกเด้อเหี่ยวว่าซั่นว่า มันเคยแซ่บอยู่เนาะแม่นบ่ มา แทงปากข่อย <laughs> มุนเบิดแล้ว กินไปจมไป <laughs> อ่ะตามสไตล์แหละพี่น้องเอ้ย อู้ อ่า โอ้มึน เนี่ย บ่ได้แก้บ่เหรอมันก็เลยแบบ ปอกล็อกแป๊กเล็กจังได๋ มีแนวจวดเด้อพี่น้องมื้อนี้ ช่วงนี้ถือศีลอดอยู่ <laughs> อดหยังดอก เพิ่นให้งดนะ จัดหนักช่วงปีใหม่หลายโพด ตับห่างเบิดแล้ว มา อืม ต้องเช็คสภาพกันหน่อยใดไหวบ่เนี่ย อืม อืม อ่ะสุดท้ายแล้วพี่น้องโอ้โห นัวครับ อืม อ่ะโอเคแล้วครับเป็นจังไดครับพี่น้องครับแซ่บนัวกันเลยนะครับเนาะนะถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งนำนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมนำนะครับเนาะ ไปเรื่อยๆกันครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าแซ่บๆกันทั้งสี่ครับผมโอเคครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ